สบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยเดอ้อมื้อนี้นี่เฮาก้ได้เดินทางกลับมาประเทศลาวแล้วทุกคนเนาะกะวันนี้สิได้พาอโอตโอต้ไปสักยาทุกคนไปฉีดวัคซีนเนาะเก้าเดือนเก้าเดือนละวันนี้เขาว่ามันเกินเก้าเดือนนี่เองเก้าเดือนละไปฉีดวัคซีนเหรอโอตโอตโอล้ละกะไปสิกลับมาเอาเครื่องละกะสิกลับเลยเพึ่นทังนอนอยู่ไปต้่นไปถ้าตื่นกนบอกลิงเลยถ้าตื่นก็ดียานไปนะสิอารมณ์เสียขนาดนี้ เป้ยเราไปเเจสียอรเสียแหงเนาะค่ะหน้เมื่อวานที่เห็นบอกมันนอนมอิ่มนะเอาไปในไม่นอให้เดวมันกระบอดใส่กระบอเดินเลยอยากนอนให้มันนอนอิ่มก่อนเนอะให้ได้เจ็บประเดียวเนาะเจ็บประเดียวเราให้ประเดียวเราก็เมื่อนเนอเอาะก็สิกเอบอเอาขกรสบเอาเครื่องขออยู่เบาเจ้ากระสิบเอาเครื่องนีกตัวเครื่องยังอยู่เงินตัว แต่บางทีจะไปนอนจักสามชีวิตีก่อนเพื่ออยากหลับไปเราจึงออกเดินทางเมื่อมาไปแดงตานุใส<ซ>แล้วท <ไป S 1> <ด>ุกคนมาคินิกตนนัวนี้ให้พ่อก,กับแม่มาเลือกทุเรียนซื้อมาแต่ไทยเนาะเจ้าก้องเลือกเครื่องเลยดิไข่รดทั้งหลังนะไข่เดี๋ยวละคุณแป้งละ นเรื่องนาเดกก็ดีมันอ่ะแต่มันมีหน่วยนึงโปกกได้เหรอเด้เกเรหน่อยดีมันนะต้นนี้แหละเป็นเตานะวัวนรตกสัา โลลอยาบ้านนี่นะจุมละสองหมื่นจึงได้กินคือกันมืดมีหน่อยซุกๆเลยกัมีแต่ว่าตังเอานี่ซื้อเอามากินหอมเนาเนา่านขอมาลงนะขอนลงเดีเอามาเลยข้าวอยากกินกี่เซนสองหมื่จึงกิน อีพอปาดบ้างนหน่อยๆเลยพอเอามือหยูวๆเบื้องไขมันอ่อนเลยจะกินเดี๋ยน้อยนี่ไปเต้าอยู่นี่น่ะน้อยนี่มันได้สามโลอุ่นตีนน่ะน,น้อยนี่ไปเต้านี่งามก้นมูอนี่นี่น่ะนอ,นอีบอเพ้อเสร็จของเพื่อนได้เสร็จนี่นหะของเพื่อนยัหอยพอ่อของตัวจันเอยสามไปหลายสิบอ้าวสี่มืดพันหาคนน่ะ Siphu đa tony hạ bỏ ở quận tony yaw rinny. Ruân sắp đến lượt đi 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 เลี้ยงกับเลี้ยงอันู้นเอะๆดไป้หน่มหน่อยยุ่งๆอ้าวพูมันเหล่าแต่พูโดนน่องส่องโลไปเนาะอันนั้นมันตีตีเนี่ยเปลือกมันหนาเขาเลือกทุเรียนเอาหน่วยที่มันแหลมมันแหลมมันจุ้มๆคันเลือกอันบ้านมันตีตีเนี่ยเปลือกมันหนาเละสีมันจีบบุมีนั่นนี่เนี่ยเปลือกบางแล้วนี่น่ะให้ไหนให้ไหนคุณเลือกนี่ตัวเดิมนี่มีแต่หนามมันติดๆกันนี่ ขนาดติด๊ดๆน,นี่เปลือกมันบางนี่นะแต่ผมมีเนื้ออันนี้นะมีเสื้อไปไข่ไป,ไปเปิดเบิเบ้งกินได้เลยนี่นะเออเก๋าเอาเ้ยเอมีเนื้อโอ้เป็นอย่างที่ผมมีอันนี้อันนี้กันน,กนิน่แบบล้วก็คอยหืมกระแทาหรอป๊อ

cá tai hú đá với bờ hết đi ăn. Ăn nữa xin liaกัน เด้อครับ

เออสองิอเราอันนี้เพื่อนปอกเลยเจ้าเนี่ยเวเต้ดิเพื่นกินอันนึงลได้อนั่นนะหออหอมาเตืเอมาตืเพือนเองอ่มน่มีบ่มีอ่่มีอ่มีไงแบบซั กระน่ายอย่างเดียวัะเอาลงลุม่มไหมตัวมีดเพิ่นเข้าก่อเออมีดเพิ่นเข้าก่อมีเพิ่นปาดบูเรียนด้วยนะก็มีดอันนี้บบแหลมนะมีมีตัวแหลมบอกวะมันจิ้มบบได้นะมีดนี่นะ ก่อนที่ไปฉีดปกติเนี่ยเราโต้เนาะพอบ่มีบวบบ่มีท่าเบงเดอร์นี่เดอร์บอกไม่ง่าเลยนี่ง่ายแท้มีมีคำว่ามีน่าอันนึงอันนี้กระมีนี่นะก็นี่ต้องปาดอันนี้ก่อนเออ บอตัวผมต้องข้าวนะไม่ต้วโอ้ยโอ้ยสิกิห้าเบิ่งคนรุ่นอ่ะอมันจิ้มผมได้นะมันผม,นมนเป็นปลายแหลมไม่มีตัวบลแหลมวะ เรียกโมมักตี้เรียงอันนี้เฮ้ยเรียงต่ำสิเลยอู้เห็ดอันนี้ตัวไปไอ้เรียงกระตัมแซ่บบุมีแค่ก่อ้ฮะตัวไหนบุมีตัวนี้ตัวนี้บุมีวะตัวนี้มีหน่อยนึงตัวนี้ดิ มมีะอู้ยมีทุกอันเลยเอาเอาได้ปะเพื่อนมโปวดแสบป่ะเอาไป้พ่อกัม่งากินเลยเอ้หลังคินนี่กระเทาะโคกนอยนึงเลยทุกคนเลยเพราะว่ากำลังเสียเหินขััวอยู่ในนี่อยู่มองนี่ พ่ออว,ว่าให้เอาตัวมันยังในที่ส่งอันกระยาอันว่าเลยก็จะกินเมื่อไหร่แมคนอื่นก็จะได้กินพ่อข <c oughs> องเรากิน,ไปก,นไปกินไปก็เมื่อไหร่นาะเมื่อไหร่ก็ได้บุญละมันยังมดลุกดีเท่า กปรกี่หรือเปล่าครั้งแรกมีการซื้อทุเรียนก็อันนี้ก็ซิบมีนี่อันนี้ไม่หน่อยนึงปักมือปักมือได้ได้กินได้เดียวนึงขนาดซื้อบัยยิ่งใหญ่แย้วเนาะปวดเรียนบวดเรียน แม่บอกว่าสุกดีด้ะแค่เดี๋ยวไกินเดี๋ยวเจสองวันปลาเปลือกหน่าเนาะ ก้นผ kind of ู้ป like ูมี้ราคาดิตัวตัวร้อยแปดชิุ่นมีอยู่ตัวคนผู้อันนี้ลอยเสาอยเสาแกเฟ้มแ่ะเฟ้อยู่นกมีจ้อยแปดินูบางนี้นอยอืมแซ่ดแตเพื่อนเยอะอันจะมีนี่แหละมืดล้ว นี่แล oh, at, the, the, the no uh, ้วนี้มืดเดืออยู่งเตว่าเด้ว่าถือว่าได้น้อยไย้น้อยมึงกันเยนชื่อด้วยบาอย่างซชมีอ้าเพื่อกวาเราไปเลย มาเห่าบอลเองเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบายบายกําลังเบิ่งยเลยเฮ้ยบ่ายได้เดียวบุ้งบ่ายทำกลับไปมปเดิมเขาวซีนแล้วก็กลับละกินข้าวอิ่มละกินทุเรียนอิ่มละ เม่อก้เราเ่เห็นออตโต้เลยเมืออออม่อเน่ยออโต้เมื่อบ้านเลยนะปู่เอ๋อยาอ่านี้ปู่อตอนนี้นี่ก็เป็นเวลาสองโมงเนาะทุกคนเนาะสิไปฉีดวัคซีนในออตโอต้ละมื่อนี้เราซื้อวางซส,สึกอยากนอนอยากนอนเลยทุกคนก็เลยว่าอาจจะไปฉีดวัคซีนในออตโต้ล้วสิพักผ่อนก่อนมื่อน,นี้แต่มื่ออื่นจังสิออกแต่เศร้าที่จริงเมื่อวานก็นอนเต็มอ,อิ่มอยู่เลยเป็นอย่างคือเมื่อยโอ้งง อยาไต่ตบป่อืมขี้ขานไปน้ำเด็ดไดนอนบุคักวะหรือยังไงวะมันเคยบูฟเฟ่ต์บไหนมือเราติดติดแท้เต้ติดวะนอนบุคเคยยิ้ยมเลยนอนมาหน่อยนะตื่นดึกลุกเศราลูกมึงเข้าก่อนแม่มันดนะาทันเวลาเกือบเป็ดเกือบไก่เอาใจใส่ปัดกวนเแทนจานล้ากโจานเซตุ่สูดล่าง้อาเซตุ่สูดล่างวะ จะถูยำพ่อยวะตอบเลยใจคอยจึงไปฮองเฮียนใจภาคเพียนไปเฮียนโบคาดไปตลาดซื้อซีนมากินวะโบเฮียนวะเออใจพากเพียนไปเฮียนโบคาดบ่ได้คาดกันแล้วบทเฮียนเอาใจเพียนอดทนบากบั่นเสี่ยงเรือนสันเขาได้ทุกปีคะแนนดีไปไผ่ก็ย่องเอ้ยไอ้น้องพ่อแม่ดีใจนี่วะพอใจใส่ปัดก้นเงินสามแล้วอาจารย์จะถูเียำพ่อยอย้หูยอ่ะไทยมีบอกเออเราบททองนี่นะ มาคับรถคันนี้นี่เนาะอะก,กุย,อยตอนนี้นี่ก็เดินทางไปห้องหมอเนาะทุกคนเนาะถ้าผงเดอ้อวันนี้สิมีคนให้กลับมาที่จริงก็ตั้งท่าในช่วงเวลาที่ถ่า a โต้แบบ,บซาวัคซีินเดลคันทัพโบท่าน,นี่กลับไปแป๊บเดียวก็ได้กลับมาอีกเนาะคือซาวัคซีนแล้วลก็คือหนาจะบ่มีอย่างละตีดิดกับใครละมีอละเหตุทานละบัดนิ <S <S มีอย่างกับบ่มีขายละเด้บัดนี้แต่ก็มีเวียกอยู่ที่จริงมีเวียกอยู่เบียงอยู่แต่ก็ ยามันทิ่มไปไว้ให้ต้มเฮ็ดเองว่าเฮากะคาเบียกคือกันนะทุกคนเฝ้าคือกันเบียกีลองซานกับบุไฟบุมาจ้าเดรืออยากเฮทศเ็ศให้มันเลี้ยวเลี้ยวไปอันนี้มันเลี้ยวแล้วกัแจมโดนแล้วตอนนี้กัเรื่อยๆนะทุกคนไป็ทิพแล้วโอ้ยหนอนจะคิดอะไรจะคิดยู่เดี๋ยวเดี๋ยวนะคือ ยื้ขนาดนั้นเลยต้องให้เบื้องหน้าเขาอ๋อเจอหน่อยนี่นะเน่เน่เน่เจ็บอันนี้นะเน่เน่ตอนนี้นี่ก็เดินทางไปห้องหมอเนี่ทุกคนเนาะถ้าบต่เดิมวันนี้สิมีคนให้กลับมาที่จริงก็ตั้งท่าในช่วงเวลาที่ถ่าออโต้แบบซักวัคซีนหรือเด็คันเทัพโบธานี่กลับไปแป๊บเดียวก็ได้กลับมาอีกเนาะ คือซาวัคซีนแล้วก็คือน่าจะบ่ม um ีอย่างละตีดิดกับใครละมีนละเหตุท่านเลาวัดนี้เออย่างกับบ่มีขายแล้วได้บัดนี้แต่ก็มีเวียกูชี้จริงมีเวียกอยู่เบียงอยู่แต่ก็ยามันถิ่มปะไว้เฮตอมไมาเฮตเองโอ้โเขากขาเวียกคือกันนะทุกคนเฝ้ากึกันเบี้ยกินลองซานกับบุฟเฟ่บุมาจ้าเถอะอยากให้เทือกที่มันเลี้ยวเลี้ยวไป มันแลี oh ้วแล้วกัแจมแล้วนตอนนี้กัเรื่อยๆนะทุกคนไปทิพแล้วโอ้ยหนอนจะี้เราเดี๋ยวจะียู่เดี๋เดี๋ยวะอะคือขนาดเราให้ตให้เบื้งหน้าออ๋เจอหน่อยนี่นะเน้เนเนเจ็บแบนี้นะเนเน มาฮอดอ่าบริเวณที่ว네ีราบุรุษเฮาสิกำเนิดแล้วท like ุกคนเนาะก็คือห้องหมอแม่เด็กเนาะออโต้เกิดอยู่นี่ออโต้นี่ลูกเกิดอยู่นี่ดิู่ขบอกบัตรใส่บัตรใส่เกิดออโต้ซิเกิดดีใส่ออโต้เขาคือผู้เขียนว่าออโต้เกิดอยู่ดอนนุ่นวะเขาเขียนออโต้เกิดอยู่ห้องหมอแม่เด็กเออบุ๊มเป็นคือบูเกิดอยู่คือฮองหมอแม่เด็กวะอย่งว่ากัว่าเกิดอยู่ดอนนหงจากบ้านเนาะบัตรเกิดนี่ด้ใส่เราเกิดอยู่บ้านดอนนุ่นนี่เห็เนาะ เมนบนมนอก่เนเนะเกิดจุบวันตราดนุนเมืองเซธานีเนี่ยคอยหันที่เล็กเกิดจุบวันผุห่วงว่เกิดจากเงินเจ้าดิเกิดจาบวนมีมีที่เราคอยกันที่เลอกันเกิดจากเงินทือกันอันเดาเนาเนเกิดจากเินที่ศาล่ส โตนะหายอีกทีเอาอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วเขียงคว่อมอีกแล้วโสมสตากรรมซะแล้วนี่ออนะจะยอกมไปนะยินเป็นเ,เกิดไปแล้วโตเกียมละใกล้ละอ้วาวเกิดไปละโตเครียดแห้งโอ้โตเครียดเฮ้เครียดวะ เจ็บวเสาปุนนี่ไม่ใช่เลยโจประเดี๋โจเสียไปโค้งหน้าพอยสักตัวงสองเข็มคนน่ะทุกคนมันอ่าพอดีเพิ่มครบปีหนึ่งอีกกันนะอีกสองเดือนในไม้อีกอู้ขึ้นมาสักยหญ่ให้ลูกนี่กับยุ่งเติบเลยทุกคนเลยยุ่งยุ่ง พอว,ว่าสซ์โซีได้ขึ้นมาเนอะอู๋นอะห้อมันไก่เนาะอีนึงยัได้ซักอีกนึงอีนึงยังได้ซักอีกเธอหนึ่งแม่นวะเจ็ดแปดเก้าโอ้ยอสองเดือนนึงเ้จาจักเดือนและห้องเก้าเดือนตัวสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกสามเดือนอืมอันนี้สิบเอ็ดเดือนนัดมาซักนัดสิบเอ็ดวะหรือเขาเจ้าซักนัดผิดวะอยากให้อะไรนะอยากอยากโทรถามไหมเนาะ ซีเมนต์ตีมันมีชีวิตเรือนเดนนี่วะมีหมอกนั้นเขาถามว่าปีปีหนึ่งมันบอดหรอจึงได้มาสิปกเมนคอยกอดสิจเจียงมันบอดเมนคันหุ่มน่มันดิตับตับๆๆบยันโอ้ยเขียดเขียดเปล่าตัวชิลับประเทียนอยากนอนอยากนอนนำไปซักยาใส่เพื่อนนำให้คกลือเลยเมียคือว่า บุนิ่งเลยวันนี้เป็นนี่ยังวะรถบุนิ่งเลยดนเติบละเป็นอะไรนี่วะบุนิ่งละนิ่งแล้ว,ลวถ้าดนแล้วได้ไหมวันนี้นี่บุนิ่งละนิ่งแล้ว,น,ลวน่าจะมีปัญหากันทั้งหน้า เจ้าคนเครื่องเขาไขยได้หันรดรเลติดเงาตรงนี้ตรง่าจะได้หยุดละกันให้รถผ่านเขาเบิดก่อนแล้วจึงได้ไปเงาวเหยียดเลยรถพู่นึะ่ะเกือบหดไฟแดงชิป sau mưa to mà là thằng con nó nhầm vào mưa lo sàn được ở chỗ này hà có tên non em ở chỗ này hà có tên non đi nè nhầm vào đây phải xài lê quay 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 để chắc này là sẽ mưa cho con cả hết mà, mà nhầm mà nhầm mà xịt mưa mùa vàng thì không xịt mấy mưa nào con chỗ con chỗ cả nền hàng là cả นี่ก่อนไปเสื้อกับพี่นุ่งลืมใส่เสื้อโจการเดินทางแล้วก็เจ้งสิออกเดินทางไปเนาะบรรยากาศอยู่เฮือนั้นกำลังยินซุ่มซื่นเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยยุงหลายๆทุกคนที่แจ๊เด็กกันเลยยามมียามยุงเนาะผึ่งผัวสดผัวหอมบ่งงามสัมมีหลายแนวอยู่นะทุกคนบงกับมีอันนี้กับมี ทักแต่ข้าแหละมันกน,น,ออนิ่าไงเนาะยืนนี่ต้นกล้วยอ่ะน,นะเ<อ>พื่อนเอาให้ตั้งแต่ตอนไปไทยตอนสมัยเปอ่ะน,นะเอามาสิสเกตทุกคนมึงกล้วยเอามาปลูกยูเฮือนแ้วกำงามเห็นบ่เพอาสุดคนดูแลดีเนาะอันนี้ต้นกล้วยมาแตสิสเกตเลยทุกคนนี่เด้อนี่สุ่มนี่สามสุ่มนี่กับต้นนี้เนาะเมียนมืดสีก็ย่งต่างกันแล้วนะทุกคนต้นกล้วยกับอะไรแต่ว่าหาเบิ้งอยู่ว่าปีนี้มันสิออกปะน,นออกอีกกล้วย ต้นบอกใหนไงย,ยู่นี่เพราะว่าพอสดเพุ่นดูแลดีเนาะงดนำ้ำใส่ฟุ้นอย่างดีมันเลยแบบงามสมบูรณ์ดีขนาดเฮ้ยสิ่งที่อย่างก็สะดวกสบายเลยเนาะนต้นบักซีดาก็เป็นบกักไกลายอันนี้หงปอซื้อเนาะพอสดก็ใหดเปลี่นนะปลูกไวส้สวนกับบกักไกลายากลางสูนเย็นซึ้งซื่นเลยทุกคนเนะาะเจ้าหน่อยก็เสีได้เดินทางออกไปละสเก็วันนี้ไว้ เอากล้องเลยสกีไว้สกีมาหาเอาตู้ในไว้ออโต้นี่มันอยากกลับไปหาเมตู้แล้วสกีมาหาไว้ซอกตัวหมาอยู่อ่ะน่าทุกคนเนาะคลิปสบายๆเบาๆบางๆเวลากับบุถึงทุกคนเพราะว่าขาหลายแนวอยู่เนาะเมื่อวานกลับมากับเมื่อยแห้งกับนอนซะ คลิกปกระปจบหาคลิปกับเฮ็ดยากนะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนเด้อนี่เหงื่อนี่แจ่มเลยเด้กำลังห่มเย็นเลย่ว่ากะต้นไม่กับกำลังงามเนาะดีย่